สวัสดีนะคะ มาพบกันนะคะกับแนวทางลาวสตาร์นะคะ อยู่กับช่องเพียร พารวยชาแนลนะคะ ก่อนไปรับชมรับฟังนะคะ ตัวเลขแนวทางนะคะแอดก็มีคำเตือนเช่นเคยนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ สำหรับวันที่ 8 นะคะพี่น้อง วันที่ 8 ก็เข้าตัวรองนะคะ เข้ารอง 0 นะคะ เข้ารอง 0 นะคะ พี่น้องจ๋า แต่ตัวเจาะเราไม่เข้านะคะ ก็ได้ตัว 0 ไปเนาะ ก็ยินดีกับทุกท่านนะคะ ถ้าใครหยิบจับ 0 ไปเป็นแนวทางนะคะ แต่ว่าตัวเจาะเรายังไม่เข้านะคะ พี่น้องจ๋า ทั้งบน บนล่างนะคะ รูดก็ไม่เข้าเนาะ ก็เข้าแค่ชุดกัน 0 นะคะ ไปเข้าของลาวสามัคคี แล้วก็ลาวทีวีนะคะ พี่น้องจ๋า ถ้าใครไม่ชอบแนวทางลาวสตาร์นะคะ สามารถรู้สึกแอดไปดูมา 2-3 วันแล้วเนาะ กับแนวทางลาวสามัคคี แล้วก็ลาวทีวีเนาะ มักจะเข้านะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็เอาไปตามได้นะคะ ลาวสามัคคีออก 771 แล้วก็ 67 นะคะ สายวิ่งสายรูดเนาะ ตัวเจาะเราก็เข้านะคะ 17 นะคะ ไปดูกันต่อเลยนะคะ ของวันที่ 9 เนาะ อุ้ย มือไปถูกโต๊ะ 4 1 5 2 0 7 นะคะ ตัวเด่น เด่นวันนี้ให้ไปที่ 1 0 แล้วก็ 5 นะคะ วิ่งรูดที่ 1 และ 0 นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้กับแอดนะคะ ตัวเจาะ 10 01 11 12 15 50 52 54 57 ชุด 3 ตัว 715 250 นะคะ ก็อย่าลืมไปกลับบนล่างนะคะ 1001 นะคะ 1551 5005 5775 นะคะ แอดชอบ 3 ตัว 715 นะคะ พี่น้องจ๋าเด่น 1 เด่น 0 และเด่น 5 เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ FC ทุกท่านนะคะ หยิบจับไปก็ขอให้โชคดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ